เขากินไปแล้วล่ะลูก
กินน้ำอาซาอิก็ได้เหมือนกันนะถ้ามัน มันเป็นน้ำแล้วอ่ะแม่
เป็นไงล่ะคนได้คนได้ อืม
ม่วง ขอแก้มาก่อนหน่อย ขอม่วงหน่อยอ่ะ
พี่จิ๋วชอบกินแก้วมังกร อันนี้อร่อยโกจิเบอรี่ตั้งแต่กินลองชิมดูถ้า
หนูชอบกิน
ถ้าหนูติดใจนู่นถ้วยเราก็น่าจะมีถ้าหนูติดใจเดี๋ยวแม่จะซื้อมาให้อีก
หนู หนูไม่ติด
เนี่ยเนี่ยกรอบๆแล้วนะมันจะกรอบๆหนุบๆอ่ะมันเริ่มกรอบแล้วอีกนะคะ
ช็อกโกแลตเหรอ ลองชิมดิ อืม อร่อย อันนี้ไม่ใช่สีม่วงแล้วเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลค่ะทุกคน